ช่วงนี้สนับสนุนโดย เรดมอส
นะคะตัวอับตุสดาเนี่ยสุดยอดของมุสลิมเลย แต่ว่าพอมาทานเรดมอสเชื่อไหม
ค่ะ
คุณแม่กวาดบ้านได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Lady Pink เป็นรายการที่รวบรวมนะคะสาระความรู้รวมไปถึงนะคะเคล็ดลับค่ะที่ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเราแล้วเนี่ยโอ้โหได้ประโยชน์เต็มๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพความสวยความงามนะคะได้อย่างแท้จริงเลยนะคะซึ่งวันนี้เองนะคะทางรายการ Lady Pink เองเนี่ยก็ได้รับเกียรติด้วยค่ะจากบุคคลท่านหนึ่งนะคะซึ่งสำหรับบุคคลท่านนี้เนี่ยนะคะสำหรับหลายคนที่ได้ติดตามรายการ Lady Pink ค่ะจะได้เห็นนะคะโอ้โหแต่ละเทปแต่ละเทปแต่ละเทป สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นจริงๆแล้วก็เด็กลงเด็กลงเด็กลงแต่วันนี้นะคะโอ้โหต้องบอกว่ามาสวยแล้วก็เด็กลงจริงๆค่ะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชัยของเรานี่แหละค่ะคุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป้อง
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะบอกแล้วค่ะว่าป้องไม่ได้โม้ค่ะพูดเรื่องจริงเด็กลงจริงๆมีหลายคนทักไหมคะพี่เจี๊ยบ
เยอะมาก
ใช่ไหมคะ
เยอะมาก
และเขาถามไหมคะว่าพี่เจี๊ยบไปทำอะไรมา
ส่วนมากก็ก็จะถามว่าพี่เจี๊ยบทานอะไรมามั่ง
อ่า
แล้วก็บอกทุกตัวที่สตาร์ซันชายจำหน่ายนั่นแหละหนูก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวคาราพัส
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องทานอยู่ทุกวันวันละสี่เม็ด
ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่ค่ะ
ใช่แล้วก็บวกกับตัวเลสมอสอีกสี่เม็ด
อ๋อ
บางทีก็ใส่ทีเดียวเลยถ้าไม่เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา
จัดเต็มทีเดียว ค่ะ
ทำงานก็เยอะแล้วก็เหนื่อยบางทีเราก็เหนื่อย
ค่ะ
เรารู้สึกเหนื่อยๆเนี่ย
อืม
เราก็ บางทีก็ ทานไปเลยสองเม็ด
อื
สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็รู้สึกว่าเออเราสดชื่นขึ้น
ม ค่ะ
แล้วเราทานประจำเนี่ยก่อนจะออกตัวนี้มาก็ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วป้อง
ค่ะ
พี่ก็ทานอยู่ประจำจนผิวพี่จนมีแต่คนทักว่าพี่ไปทำอะไรมา
อืม
ผิวพี่ใสมาก เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะมีฤทธิ์มากกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า
โอ้โห
ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปทานวิตามินซีวิตามินอี
ไปซื้อวิตามินหลายๆวิตามินวิตามินรวมกันอืม
อะไรมารวมๆ เปลืองเงินเปล่าๆใช่ค่ะและทำให้เราชะลอความชรา
เรดมอสอย่างเดียวจบเลย ราคาพิเศษ
<laughs> ชะลอความแก่ได้เยอะมาก
นี่ อ่า แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นยังไงคะพี่เจี๊ยบคะ
ก็จะเป็นผู้นำของสตาร์ซันชายนี่แหละซึ่งอยู่ใน แวดวงของมุสลิม
น่า
อ่า
ดังมากนะ
ดังมากไม่มีใครไม่รู้จัก
ค่ะต้อนรับเลยดีกว่านะคะพี่สมรก้านทองนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่จ้ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ต้องบอกว่ารายการของเราก็ดังเนอะนะคะแล้วก็ของทีวีมุสลิมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพี่หมอนจัดรายการทีวีมุสลิมด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดเรสมอสตอนนี้เนี่ยดังมากๆของมุสลิมป้องรู้ไหมคะว่ามุสลิมเนี่ยส่วนผสมของเรดมอสตัวเนี้ยในกล่องเนี้ยมีส่วนผสมของของมุสลิมด้วยของสมุนไพรมุสลิมด้วย
ค่ะ โอ้โห ค่ะ ค่ะ อะไรคะ
อ่าใช่
อ่ามีส่วนผสมของมุสลิมและมุสลิมเนี่ย
พูดไม่เป็นพูดไม่
อ่าอับบะตุซอดานะคะอ่านะคะตัวอับบะตุซอดาเนี่ยสุดยอดของมุสลิมเลยนะคะ
นี่ ค่ะ
อ่า
คุณทานไปแล้วเนี่ยถ้าถ้าเป็นมุสลิมจะบอกเลยว่ามุสลิมเนี่ย ทานอับบะตุซอดาแล้วรักษาได้ทุกโรคเว้นแต่ความตายป้อง
นี่ไง
นี่ไงน้องป้องคิดไหมว่านี่ไงท่านรองครับแบบว่าคือตอนหมอนไปออกรายการทีวีมุสลิมบอกอุ้ยตัวไหนนะที่มันทานแล้วแบบร่างกายดีขึ้น
นี่ไง ค่ะ
คือเราได้จากตัวเราเองนะตัวเราเองเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเยอะเลยเรารู้สึกว่าเออเราทำงานหนักขนาดนี้คือปกติแล้วเนี่ยพี่หมอนเองเนี่ยจะนอนประมาณตีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตีสี่ตีห้าก็ตื่นแล้ว
โห
ค่ะ
นะคะ
สามสี่ชั่วโมงเองเนาะ
อานอนก็น้อยแต่ถามว่าเราทานเรดมอสไปเนี่ยก่อนนอนสองเม็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะรู้เลยว่าเช้ามาเรากระฉับกระเฉงขึ้นนะคะแล้วก็ก่อนนอนพอเช้ามาเราทานอีก
อืม ค่ะ
เพราะเราต้องทำงานทั้งวันนะคะ
อืม
ส่วนผสมของเรดมอสเนี่ยน้ำมันเก้าชนิดที่มีอยู่ในส่วนผสมเนี่ย
ค่ะ
สุดยอดจริงๆบางคนไปทานน้ำมันจมูกข้าว
อ่า
บางคนไปทานน้ำมัน
ใช่
ไปทานแยก
งามอน อ่าบางคนไปทานวิตามินอีวิตามินซีแต่ในตัวเนี้ยมีครบเลย
เก้าชนิด
รวมหมดเลย
รวมหมดเลยเก้าชนิด
รวมหมด
ค่ะ
คือได้คือได้ผิวพรรณเนี่ยถ้าถ้าถ้าเทปแรกๆก็จะเห็นแล้วนะว่าเราเป็นยังไงเนาะ
ใช่ใช่พี่สมรน่าจะใสมากเลยตอนเนี้ย
ค่ะ อืมตอนนี้ใส่กิ๊กเลยกล้องซูมเข้ามาได้เลย
อ่าค่ะอ่า อ่าค่ะ คือเลขห้ามาเราก็ไม่กลัวละหน้าเราก็เนอะ
นี
ใช
เออเออนะ
่
่
คือข้อแรกที่ได้จากทานเรดมอสเนี่ยนะคะท่านรองคือ
ค่ะ
ค่ะ
หน้าทานเราจะดีขึ้นผิวพรรณเราจะดีขึ้น
ค่ะ
และข้อต่อมาคือหมอนเองเนี่ยพอทานดีแล้วเนี่ยบอกคุณแม่
อื
อื
คุณแม่นี่
ม
ม
แปดสิบสองนะคะ
คนใกล้ตัวเรา
โอ้โห
อ่าคนใกล้ตัวเราคือทุก
ค่ะ
ค่ะ
ท่านที่ดูรายการนะคุณแม่เราเป็นคนที่ต้องเราต้องดูแล
ใช่ใช่
ค่ะ
แปดสิบสองเนี่ยข้อกระดูกไขข้อบางทีแม่เนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะที่เรายังไม่ทำที่เนี่ยคุณเจี๊ยบก็ทราบนะท่านรอง
อืม ค่ะ
จ้ะ
นะคือท่านจะนอนใส่แพมเพิร์สแล้วก็อยู่ถังออกซิเจนสองถังแต่เรามาทานสมุนไพรของเราบริษัทเราเนี่ยมีสินค้า
อืม
อืมดีขึ้นสุขภาพ
ดีๆหลายตัวดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นทุกวัน
สุขภาพดีขึ้น
อืม
อ่า
แต่ว่าพอมาทานเรดมอสเชื่อไหม
ค่ะ
คุณแม่กวาดบ้านได้
โอ้โห
เลี้ยงหลานได้อะ
ปัญหาข้อเข่าเนี่ยหมดไป
อืม
หมดไปเลยอิสลามเนี่ยเขาจะละหมาดเขาจะทำพิธีนะคะ
เลย ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณแม่ทำได้ครบเลยบางท่านที่แปดสิบแล้วต้องนั่งละหมาดอ่ะแต่ว่านี่คุณแม่ละหมาดเองได้คุณแม่กวาดบ้านเช็ดบ้านได้
ค่ะ
คือ
อืม
คือโชคดีจริงๆแล้วก็ตัวเรดมอสเนี่ยคือท่านทานไปแล้วนะคะส่วนผสมที่ครบสมบูรณ์แบบอย่างนี้ในกล่องนี้เนี่ยไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ
นะ
ใช่
แบบแบบได้ผิวพรรณได้หน้าตาไขข้อ
มันเป็นมินเป็นสูตรลับเฉพาะ
เป็นสูตรลับเฉพาะของเรา
อ่าใช่
ค่ะ
เพราะว่าเรดมอสตัวนี้เรามีส่วนผสมของออตุสดาคืออิสลามเนี่ยจะมีความเชื่อว่าสิ่งที่มาจากเมืองซาอุดิอาระเบียตัวนี้เป็นสุดยอดของมุสลิมเลย
อ่าต้องขอเรียนคุณผู้ชมว่าอาบาตุโซดัสเนี่ยนะคะก็คือ Black Seed นั่นเองนะ
อ่าใช่ใช่กล่องแรกเขารู้สึกขยับได้ดีขึ้น
ใช่
ค่ะ
เขาทานไปสามกล่องตัวนี้เขาบอกว่า หายนะ
อืม
คือข้อยังชั่วเยอะเลยแต่เราแนะนำนิดนึงนะคะทานสมุนไพรของเราทานเรดมอสของเราเนี่ยทานควบคู่กับยาโรงพยาบาล
ใช่
ค่ะ
เพราะยาโรงพยาบาลที่คุณหมอมาให้เนี่ยคือเราต้องทานอยู่แล้วอย่าไปทิ้งนะ
ใช่ค่ะ อย่าไปทิ้ง
อืม
คะ
อ่าต้องทานคู่กัน
เราต้องทานคู่กัน
ยาคือรักษาแต่เรายิ่งไปเสริมแล้วก็
ใช่ ใช่
ใช
บำรุง
เราก็มีอาหาร
่
อืม
แล้วก็ดู
เสริมเสริมเข้าไป
ค่ะ
ไขข้อคนที่ปีนนิ้วแล้วคืออาจจะที่ล็อกมาบล็อกมาเนี่ยคืออาจจะเอียวเอี้ยงไม่ได้
อ่าใช่
อ่า
อ่าพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยการเอี้ยวตัวการขยับเนี่ยตอนนี้สบายเลยอะขับรถได้เหมือนเดิมสามกล่องนะคะสามกล่องกับเรดมอสกล่องละแปดร้อยห้าสิบบาท
อื มอืม ค่ะ
แล้วถ้าเราซื้อสี่กล่องตอนนี้ท่านรองมีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ค่ะ
นี่โปรโมชั่นเป็นอะไรนะคะท่านรอง
อ่า
ก็คือว่าซื้ออ่าในราคาหนึ่งกล่องเนี่ยแปดร้อยห้าสิบบาท
ขา ค่ะ
แต่ถ้าเราซื้อสี่กล่องในราคาสามพันสี่ร้อยบาท
ค่ะ
บริษัทแถมให้อีกหนึ่งกล่อง
น่ะเห็นไหม
รวมแล้วห้ากล่อง สามพันสี่ร้อย
ห้ากล่อง
บาทคือคุ้มมาก
ว้าวคุ้มคือคือทานห้ากล่องเนี่ย
ใช่
ค่ะ
เห็นผลแน่นอน
ใช
อืม
เห็นผลข้อแรกได้ผิวพรรณ
่
ค่ะ
ได้กระดูกได้ไขข้อและคนที่
อืม
อืม
แบบ ส่วนมากเนี่ยเจอเจอลูกค้าที่เขายกแขนไม่ค่อยได้เขาจะปวดแขน
อ่า ค่ะ
คือมันจะมีส่วนหลังที่บล็อกบางคนทำงานหนักแม่ค้าที่ทำงานหนักจะหิ้วของอ่ะ
อ่าอ่า
บางทีร่างกายเราอ่ะอายุมากขึ้นมันก็เกิดอาการเสื่อมเขา
อ่า
อ่าใช
เรียกอ่า
เสื่อมใช่
่
เสื่อม
คือคือเราหมอนเองจะรู้จักกับแม่ค้าเยอะเขาหิ้วของสองข้างเนี่ยนิ้วเขาจะ
ค่ะ อืม
อืม
ล็อกประจำงั้นคนที่เป็นนิ้วล็อกเนี่ย
นิ้วล็อกนี่ได้
อ
ได้เลยนะ
เลยสบาย
ืม
นิ้วล็อกนี่ได้เลยแล้วนิ้วล็อกแบบมันมันคือบางคนเป็นมากอ่ะ
ค่ะ
วูจะหายไหมบางทีต้องไปต้องไปไปโรงพยาบาลผ่าเส้นผ่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือคือมันต้องต้องทานตรงเนี้ย
อืม
ค่ะ
คือห้ากล่องเนี่ยเห็นผลชัดเจนแต่ว่านิดนึงต้องทานต่อเนื่องกันนิดนึงนะคะคือตอนตอนเช้าก่อนก่อนก่อนนอนหรือตอนก่อนเช้าเนี่ยต้องทานต่อเนื่องกันนิดนึงทานติดต่อกันห้ากล่องเราจะเห็นผลชัดเจนเลย
อืม อืม อย่างวิธีการทานของพี่สมรเนี่ยทานยังไงคะ
อืม
คือของพี่หมอนเองเนี่ยพี่หมอนจะทานก่อนนอน
ก่อนนอน
พอตื่นเช้ามาสดชื่นเลยแล้วพอเช้ามาเราก็ก่อนอาหารเช้าก็ทานเลย
อืม อีกสักหน่อย
อีกสักหน่อยหนึ่งสองเม็ดคือเช้าสองเม็ดอย่างรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยรุ่นห้าอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
เช้าสองเย็นสองอ่ะเด็กๆสาวๆก็อ่านอ่าห้าครึ่งแล้วจะสมมติเด็กสาวๆนี่ก็เม็ดเดียว
ห้าขึ้น
อ่า
เช้าเม็ดก่อนนอนเม็ด
อืม
โอ้โห
ได้ผิวพรรณลูกสาวเนี่ย น้องยาเนาะเมื่อก่อนเขาดำนะเดี๋ยวนี้เขาใสขึ้นเลยเขาสวยขึ้นเขาบอกว่าแบบเนียนอะ
ค่ะ
แต่อยากจะให้พี่สมรแนะนำนิดนึงว่า
ค่ะ
อ่าส่วนมากเห็นเนี่ย ตัว Sun Powder เนี่ย
อืม
แกก็ขายดี
อ๋
อ๋อใช่
ก็อยากให้แนะนำ
อ๋อ
อ
นิดนึง
คือคือ Sun Powder ตัวนี้นะ
ค่ะ
น้องป้อง
ค่ะ
คือสมุนไพรทุกตัวก่อนเราจะทานเนี่ยนะคะให้ทาน
ค่ะ
Sun Powder เพราะ Sun Powder ตัวนี้มันจะไปล้างสารพิษในลำไส้
ใช่ อ่า
ลำไส้ของเราเนี่ยเหมือนสายยาง
ค่ะ
เราใช้ไปทุกวันทุกวันมันจะดำ
อ่ามีตะไคร่มีอะไรไปเกาะรอบๆสายยางค่ะ
อ่า อ่า ดำแน่นอนเลยแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกรดไหลย้อน
อืม อืม
จะเป็นมะเร็งลำไส้
อืม
บางคนเนี่ยแบบเป็นมากๆไม่ได้เคยไม่ได้เคยดีท็อก
ไม่ได้ล้างค่ะ
ดีท็อกสักครั้งหนึ่งนะคะทานสามวันติดต่อกัน
ค่ะ
พอทานเสร็จแล้วเนี่ยเราทานเรดมอสเข้าไปเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม ใช
มันจะดูดซึมไปใช้ได้อย่าง
่
ใช
ดีแล้วก็รวด่เร็ว
ใช
รวดเร็ว่เลย กล่องแรกเราจะรู้เลย
คนที่มีปัญหาสุขภาพก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
อืมใช่
นี่ไง
และคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีนะ
เป็นอย่างนั้น
รับประกันเลยชงกับน้ำเย็นแล้วก็ดื่มเช้ามาอีกแก้วหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แน่นอนไขมันคนที่อ้วนไขมันลอยเป็นแพเลย
โอ้โห
บางคนนะป้อง
นะ
ค่ะ
บอกซื้อไปเนี่ยบางคนไม่มีเงินนะซื้อไปซองหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
คนขายก็บอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่าอะไรคะ
ถ้าไม่ถ่ายเอาตังค์เอาเอาของมาคืนแล้วเดี๋ยวคืนเงินให้
อ่า เรารับประกัน
คืนเงินให้ด้วย
เรารับประกันเลยนะของเรานี่ถ้าซื้อไปแล้วซองหนึ่งไม่ไม่ถ่าย
ไม่ถ่าย
ค่ะ
คืนไปเลย
เออ
นี่ไง
ให้เงินคืนเลย
ที่ถ่ายนี่ก็เป็นถ่ายในการขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย
เอาตังค์คืนไปเลย ใช
ใช
ด้วย
่
่
นี่แหละค่ะ
แล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเส้นใยอาหารที่แบบ
อ่า
มีอย.มีฮาลาลเรียบร้อยทานแล้วได้ได้ประโยชน์ครบถ้วน
ดี
อืม
นะคะตรง
มากๆเลยแหละ
คู่ซีสุขภาพดี
ใช่
ก่อนจะทานเรดมอสเปิดด้วยตัว
ใช่ค่ะ
Sun Powder ก่อน ล้างให้ลำไส้สะอาด พอลำไส้สะอาดปุ๊บ
ใช่
ตามด้วยเรดมอสทานเข้าไปดูดซึมได้ใช้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย
ใช่และที่
นะคะ
แน่นอน
สำคัญคือได้ผิวก่อนเลย
นี่ไงคะ
ตัวเลสมอสเนี่ย
อ่ะเพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะเบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้แล้วนะคะ
อ่าผิวพรรณจะดี
โปรโมชั่นนะคะหนึ่งกล่องแปดร้อยห้าสิบ บาท ซื้อ สี่ แถม หนึ่ง ในราคา สามพันสี่ร้อย บาท พิเศษสุดๆเลยนะคะ อย่างที่บอกสุขภาพดีไม่มีขายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เรดมอส นะคะ ให้คนไทยได้ทานก่อนอย่างที่ตามนโยบายเลยนะคะ
ใช่
ของบริษัท สตาร์ซันชายเลยนะคะ บอกว่าของดีราคาประหยัดต้องที่นี่ที่เดียวนะคะ
ราคาประหยัด
สตาร์ซันชายนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เวลาหมดลงอย่างรวดเร็วเลยนะคะท่านรองค่ะ
กำลังสนุกเลย
กำลังสนุกเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ พี่สมรก้านทองนั่นเองที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเรานะคะ แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขออนุญาตซื้อกลับไปหลายโหลเลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่สมรขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบพระคุณนะคะ ท่านรองเซฟด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามรายการเรานะคะ ได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Club rocker, flow rider, Ina.
She's moving like.